สวัสดีแฟนๆชาว The Shock The Shock Story กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เรื่องเล่าที่เคยเล่าเอาไว้ เรื่องเล่าที่ได้รับการถ่ายทอดต่อมาอีกหนึ่งทอด ที่คิดว่าน่ากลัวนำมาเล่านำมาทำในรูปแบบของ Shock Story ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างมีความสุขนะครับ ส่วนใครที่มีเรื่องเล่ามีประสบการณ์หลอน อยากจะแบ่งปันในรูปแบบของ Shock Story ก็สามารถติดต่อทีมงานเข้ามาได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ของ The Shock Story ก็ได้หรือว่าในเพจของ The Shock สิบสาม ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ อี พี นี้มีเรื่องน่าสนใจ ซึ่งน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนรายการของ The Shock ไปเจอเหตุการณ์แปลกๆมา แล้วก็มาถ่ายทอดมาเล่าให้กับทีมงานฟัง ซึ่งเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยที่น้องยังเรียนหนังสือ ซึ่งเรื่องแปลกเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า เมื่อครั้งตอนที่น้องยังเรียนอยู่ม สี่ ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง คืนนั้นน้องก็นั่งอ่านหนังสือเรียนตามปกติอย่างที่เคยเป็นทุกวัน น้องอ่านหนังสือจนเวลาล่วงเลยไปถึงดึกดื่น จนกระทั่งเริ่มรู้สึกง่วง แล้วก็เผลอหลับไป ระหว่างที่หลับนั้น ก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างสูง ผิวสองสี ผมยาว ใส่ชุดนักศึกษา ยืนหันหลังให้อยู่ปลายเตียง ในฝันผู้หญิงคนนั้นพูดกับน้อง ขอให้ช่วยเขาหน่อย เขาทรมานมาก ด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวและเยือกเย็น น้องก็เลยถามกลับไปว่า พี่เป็นอะไรหรือใครทำอะไรพี่บอกหนูมา เดี๋ยวหนูจะไปตามคนมาช่วย ผู้หญิงคนนั้นก็พูดประโยคเดิมว่า ช่วยเขาหน่อย เขาทรมานมาก แล้วก็หันหน้ากลับมา แล้วน้องก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แล้วก็ครุ่นคิดว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้ถึงฝันร้าย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เหตุการณ์ก็ผ่านไปโดยที่น้องไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องในความฝันมากนัก จนกระทั่งรุ่งขึ้นก็ไปเรียนหนังสือตามปกติเหมือนเช่นทุกวัน พอเลิกเรียนกลับมาบ้าน ก็อาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวทำการบ้าน เหมือนกับทุกๆวัน พอทำการบ้านเสร็จ ก็หยิบหนังสือมาอ่าน แล้วก็เผลอหลับไป คืนนี้น้องก็ยังฝันเหมือนเดิม คือเห็นผู้หญิงคนเดิมมาขอความช่วยเหลือเหมือนเดิม แต่คราวนี้ภาพที่เห็นกลับชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะผู้หญิงคนนั้นเข้ามานั่งอยู่ใกล้ๆ ใกล้พอที่จะเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดแดงฉาน เสื้อผ้าขาดวิ่นเหมือนโดนกระชากอย่างแรง เนื้อตัวฟกช้ำดำเขียว เธอพูดกับน้องในความฝันเหมือนเดิมว่า ช่วยด้วย ทรมานมากเลย เธอต้องช่วยฉันนะ
พี่จะให้หนูช่วยพี่ยังไง
แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับพูดประโยคเดิมว่า ช่วยด้วย ทรมานมากเลย เธอต้องช่วยฉันนะ พอสิ้นเสียงจากผู้หญิงคนนั้นน้องก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่คราวนี้น้องรู้สึกถึงความกลัวในความฝันที่เกิดขึ้น แกก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณแม่ฟัง แม่ของน้องก็พูดปลอบใจว่าคงไม่มีอะไรหรอก มันคงเป็นแค่ความฝัน เป็นฝันร้าย ถ้าไม่สบายใจจริงๆ เดี๋ยววันหยุดนี้แม่จะพาไปทำบุญ น้องก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง แต่ว่าเรื่องราวของมันไม่จบแค่นั้น ซึ่งในคืนต่อมา น้องก็ยังคงฝันแบบเดิม ฝันถึงผู้หญิงคนเดิม มาพูดแบบเดิมๆอยู่ตรงที่เดิม แต่คราวนี้หน้าตาของผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวกว่าทุกๆครั้ง ใบหน้าของหญิงสาวจากที่เคยมีเลือดเต็มหน้า คราวนี้กลับเป็นใบหน้าที่เริ่มบวมช้ำ ดวงตาถลนเบิกโพรง เลือดที่เคยแดงฉานเต็มใบหน้า กลับเปลี่ยนเป็นสีดำขุ่น ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างมาก จนน้องตกใจตื่นขึ้นมา เหงื่อท่วมไปทั้งตัว เนื้อตัวสั่นด้วยความกลัว พร้อมกับวิ่งไปหาคุณแม่ และเล่าเหตุการณ์ในฝันให้คุณแม่ฟัง ซึ่งในวันนั้นเอง คุณแม่ก็ลางานและพาน้องไปทำบุญใหญ่ที่วัด พอไปถึงที่วัดก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงที่เห็นในฝัน
ยะถาวาริวะหาปูรา
พอทำบุญเสร็จ
ปะริปูเรนติสาคะรัง
ระหว่างที่จะเดินกลับไปที่รถ ก็มีพระรูปหนึ่งทักขึ้นมาว่า
ไปทำอะไรเขามาล่ะโยม เขาถึงมาขอให้ช่วยอะ
เท่านั้นแหละ น้องก็ตกใจว่าพระรูปนั้นรู้ได้อย่างไร ท่านก็บอกอีกว่า
ตอนนี้เขาก็ตามหนูอยู่ เขาคงอยากให้ช่วยจริงๆแหละ หาทางช่วยเขาหน่อยนะ
แล้วพระรูปนั้นก็เดินจากไป กลายเป็นว่าการมาทำบุญครั้งนี้ไม่ได้ช่วยให้น้องสบายใจขึ้นเลย กลับยิ่งทำให้น้องทุกข์ใจมากกว่าเดิม แม่ของน้องก็พูดปลอบใจไปว่าคงไม่มีอะไรหรอก เขาคงมาดี ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเรา เขาคงเดือดร้อนจริงๆ จึงอยากให้เราช่วยเขา พอกลับมาถึงบ้าน ในใจน้องก็ยังนึกถึงคำพูดที่พระรูปนั้นพูดถึงอยู่ดี พอมาถึงบ้านก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น พอเบื่อเบื่อก็เลยอยากออกไปนั่งเล่นที่บึงน้ำที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน จึงเดินไปขออนุญาตคุณแม่เพื่อจะไปท้ายหมู่บ้าน จากนั้นก็ขึ้นไปบนห้องหยิบกระเป๋าสะพายเอาหนังสือการ์ตูนใส่กระเป๋า ปั่นจักรยานไปท้ายหมู่บ้าน เพื่อไปนั่งอ่านหนังสือเล่นให้สบายใจ พอไปถึงท้ายหมู่บ้าน ก็ไปนั่งตรงมุมเดิมที่ประจำท้ายบึง ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ผูกเป็นชิงช้าไว้ให้นั่ง น้องก็ไปนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ พออ่านเพลินๆ ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากไหนไม่รู้ น้องเองก็พยายามมองหาว่าต้นกลิ่นนั้นมาจากไหน พอดีสายตาเหลือบไปเห็นสุนัขตัวหนึ่งคาบรองเท้าออกมาจากป่าที่อยู่ข้างหน้าวิ่งมาทางน้อง แล้วกลิ่นเหม็นนั้นมันก็เริ่มแรงขึ้น น้องเลยลุกขึ้นมาแล้วเดินไปตรงจุดที่สุนัขวิ่งออกมา ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นก็ยิ่งแรงขึ้น แรงขึ้น และภาพที่น้องเห็นตรงหน้าทำให้น้องกรีดด้วยความตกใจแทบจะเป็นลม เพราะภาพตรงหน้าคือ ศพผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักศึกษา ผมยาว สภาพศพเริ่มขึ้นอืด และที่ทำให้น้องตกใจกว่านั้นคือ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเหมือนกับผู้หญิงคนในฝัน พอน้องเห็นแค่นั้นก็รีบปั่นจักรยานกลับไปบ้านบอกแม่ และคุณแม่ก็โทรแจ้งตำรวจ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุพิสูจน์หลักฐานเสร็จ ก็มาบอกกับแม่ของน้องว่า ศพผู้หญิงน่าจะโดนฆ่ามาจากที่อื่น แล้วนำศพมาทิ้งไว้ที่บึงท้ายหมู่บ้าน คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วัน พอได้ยินดังนั้น น้องก็หน้าซีดตกใจ จนคุณแม่ต้องถามว่า เป็นอะไร น้องก็เล่าให้คุณแม่ฟังว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มานั่งเล่นตรงนี้ตามปกติเหมือนที่เคยทำมา แต่ว่าวันนั้นพอมาถึงเห็นหนังสือการ์ตูนตกอยู่เล่มหนึ่งริมถนนก็เลยเก็บกลับมา เลยมาคิดว่าที่เขาฝันเห็นผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเขาเก็บหนังสือการ์ตูนเล่มนั้นมา หนังสือการ์ตูนอาจจะเป็นของเธอที่คนร้ายทำตกไว้ตอนลากศพมาทิ้ง เลยทำให้เธอมาเข้าฝันขอความช่วยเหลือก็เป็นได้ จนกระทั่งตกกลางคืน คืนนั้น น้องก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกถึงวิญญาณผู้หญิง ว่าได้ช่วยเขาแล้ว อย่ามาให้เห็นในฝันอีกเลย แต่แล้วพอน้องหลับไป น้องก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ เขามาด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูเป็นคนปกติ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนครั้งก่อน มาขอบคุณน้องเขาที่ช่วยให้เขาไม่ต้องทรมานอีกต่อไป และผู้หญิงคนนั้นก็เดินจากไป หลังจากคืนนั้น น้องก็ไม่เคยฝันเห็นผู้หญิงคนนี้อีกเลย นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่น้องเขาเล่ามาให้ฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกเรื่องราวแบบนี้ ถ้าคุณไม่เคยเจอกับตัวเองก็ไม่มีทางรู้หรอกนะครับว่ามีจริงหรือไม่มีจริง ชอบเรื่องแนวไหนชอบแบบใด inbox ฝากข้อความเข้ามาแจ้งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกล่องข้อความในช่องตอบกลับของ The Shock Story หรือว่าจะเป็นในแฟนเพจ The Shock สิบสาม ทาง Facebook ก็ได้นะครับ มีข้อแนะนำติชมใดๆ เชิญได้เช่นกัน อยากจะได้แบบไหน เล่าเป็นยังไง ซาวเป็นยังไง หรืออยากจะฟังเรื่องแนวไหนโทนไหน ก็บอกกล่าวกันเข้ามานะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังน่าจะมีความสุขในการฟังเรื่องเล่าในรูปแบบของ The Shock Story มีอีกหลายๆตอนกลับไปฟังย้อนหลังกันก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้ติดตาม อี พี ใหม่เร็วๆนี้จากทีมงาน The Shock นะครับ สวัสดีครับ